เรียบร้อย สวัสดีคุณผู้ชมและพี่ๆน้าๆป้าๆอาอาปู่ย่าตายายทุกคนนะครับที่ชอบในการตกปลาเสบเบ็ดยิงปลานะครับหรือหากินแบบคนบ้านนอกบ้านนอกนะครับวันนี้ก็มาเจอกับผมเช่นเคยนะครับในช่อง วัยรุ่นทุ่งนานะครับวันนี้ก็ผมจะสอน <laughs> วันนี้ก็ผมจะพามาทำปืนยิงปลานะครับทุกคนแบบง่ายๆนะครับนี่ปืนยิงปลานะครับแบบง่ายๆนะครับ ก็ใช้งบศูนย์บาทนะครับทุกคนเดี๋ยวผมก็จะมา สอนวิธีการทำนะครับ ก่อนอื่นนะครับทุกคนก็ดูสภาพบ้านนะครับก็จะเละๆหน่อยนะครับ ก็ธรรมดานะครับทุกคน ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวเมียนะครับก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับที่บ้านจะเละๆแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาเข้าเรื่องนี้ก่อนนะครับทุกคนวันนี้ก็มาสอนทำปืนยิงปลานะครับนี่ ปึ๊ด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 นะครับทุกคน ก็นี่นะครับทุกคนผมก็จะมาให้ทุกคนดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่า ชงเป็นยังไงนะครับนี่ดู นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับส่วนไกลที่ผมว่านะครับทุกคนนี่ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ดู ดูนะครับนี่ ก็เวลาเรามากดไกยิงนะครับนี่ก็จะดันแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมทุกคน ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดแบบนี้ก็ลูกดอกเราก็จะไปแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูวิธีการใส่ทรายกันนะครับนี่ก็ผมใช้ นี่นะครับนี่ หนังสติ๊กนะครับทุกคนแบบไม่ต้องใช้เงินนะครับไปขโมยมาเองนะครับทุกคนนี่ นะครับไม่ต้องใช้เงินซื้อนะครับขโมยมานะครับทุกคน ก็ทุกคนก็อย่าไปทำตามก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะติดคุกนะครับทุกคน ผมเอามาจากน้องชายของผมนะครับน้องชายของผมซื้อไว้เยอะมากนะครับทุกคนผมก็เลยขอมาแค่สองเส้นนะครับ ห้ามไปขโมยนะครับทุกคนผมแค่พูดเล่นๆนะครับ หลังจากนั้นก็คือนี่นะครับสิ่งที่เราต้องมีนะครับนี่ ก็จะเป็นเชือกนะครับที่ผม นี่นะครับทำเอามาใส่ที่ ใส่ปลานะครับที่ผมใส่ไว้แบบนี้เลยนะครับทุกคนนี่ เห็นไหม ผมก็ดึงออกมานะครับอันนี้ก็เละนะครับทุกคนก็ ต้องไป ทำใหม่อันนี้อีกนะครับทุกคน ก็เพราะว่าผมฉลาดมากนะครับทุกคน
Oh no!
จากนั้นก็สิ่งที่ต้องมีนะครับนี่ หนังยางนั่นเองนะครับทุกคนนี่นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันเลยนะครับทุกคน บึดแบบนี้ทุกคนเห็นไหมอ่าไม่เห็นใช่ไหม เอาแบบนี้แบบนี้ อยากให้ทุกคนเห็นแบบชัดๆเลยนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้มันชัดๆนะครับ โอเค นี่เห็นไหมทุกคนโอเคนะครับทุกคนก็เห็นอยู่นะครับผม วิธีต่อไปนะครับที่ผมจะทำนะครับทุกคนก็ นี่เลย ผมก็จะทำแบบนี้เลยนะครับทุกคน นี่นะครับ ก็อย่าอย่าเชือกเข้าไปในรูนี้นะครับที่ผมทำไว้นะครับทุกคนนี่ นิ้วโป้งเราก็มีขี้ดินอยู่ด้วยนะครับทุกคนเอาออกไม่ได้นะครับมันเข้าข้างในเล็บเลยนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าจะเอาออกยังไงนะครับนี่ ก็จะประมาณนี้แหละทุกคน โอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะใช้แบบนี้นะครับ นี่นะครับอย่างนี้หลังจากที่ทุกคนใส่แบบนี้เสร็จนะครับทุกคนก็ วิธีต่อไปเลยนะครับง่ายๆเลยนะครับก็นี่ดู นี่นะครับหนังสติ๊กนะครับก็สอดเข้าไปนะครับนี่เห็นไหม สอดแบบนี้ แล้วก็ดึงมาติดกันแบบนี้ ก็จะได้ทรงแบบนี้นะครับทุกคน แบบนี้เลยนะครับ ตึ๊ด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 เดี๋ยวจะดึงดูว่ามันแข็งไหม เอ๊ะ ผมอยากจะใส่สักสองเส้นนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะใส่แยกนี้ไหม โอเคนะครับทุกคนจากนั้นก็นี่นะครับ หนังยางนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับทุกคนก็แบบนี้เลย อือหือ ปาด ปาด จะยุ่งยากหน่อยนะครับทุกคนก็ ธรรมดานะครับ ของดีนะครับมันต้องใช้เวลาทำนะครับทุกคน ก็คลิปนี้ก็อาจจะยาวๆหน่อยนะครับ ของดีมันต้องใช้วิชานะครับทุกคน อ๋อทำไมหลุด นะครับจากนั้นก็จะมัดหนังยางอีกรอบนึงนะครับทุกคน เพื่อที่จะไม่ให้มันดิ้นไปดิ้นมานะครับทุกคน หลังจากที่ใส่ใส่ใส่อะไรเสร็จก็แบบนี้เลยนะครับทุกคนนี่ ชงสวยๆแบบนี้เลยนะครับทุกคนนี่ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมก็จะให้ทุกคนมาดูภาพช้าๆแบบสวยๆนะครับทุกคน โอเคชมกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาทดลองในการยิงให้ทุกคนดูนะครับว่าจะแรงแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวถ้าไม่แรงนี้เสียหน้าหมดเลยนะครับทุกคนก็นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูภาพตอนยิงเป้ากันเลยนะครับทุกคนมา ก็นี่นะครับทุกคนหลังจากที่ขึ้นเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ ก็ส่วน อันนี้นะครับทุกคนก็ ถ้าใครอยากให้ลูกดอกไปไกลก็ไม่ต้องล็อกนะครับเดี๋ยวจะยิงเป้าให้ดูนะครับ โอ้โห ไม่เข้านะทุกคนแต่แรงนะครับ อันนี้ไม่คมนะครับทุกคนนี่ เรียบร้อย เสร็จ ก็การยิงก็ถือว่าใช้ได้ดีนะครับทุกคนแต่ว่า รู้สึกว่าหนังสติ๊กนี้จะไม่ได้ผลนะครับทุกคนก็จะแข็งเกินไปนะครับ ก็ส่วนที่มันไม่เข้าขดนะครับทุกคนก็นี่นะครับผมยังไม่ได้ทำให้มันคมนะครับนี่ โอเคนะครับทุกคนก็คลิปนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับทุกคน ก็ผมเคยทำปืนยิงปลามานะครับทุกคน ห้าหกโลก็ยิงเข้านะครับทุกคนไม่ใช่จะไม่จะไม่เข้านะครับทุกคนถ้าใครไม่เชื่อก็ลองมาให้ผมยิงดูนะครับผมก็จะยิงคุณดูนะว่า ผมก็จะยิงคุณนะครับว่ามันจะเข้าไหมนะครับ ก็ดีนะครับทุกคนวิธีการขึ้นนะครับก็ง่ายมากเลยนะครับทุกคนก็ถ้าใส่อ่อนนะครับทุกคนเราก็จะดึงอันนี้มาใส่นี้ก็เสร็จสิ้นนะครับแต่ว่า ดูเลยนะครับ อือหืออือหือ ถ้าเด็กๆนี่อย่าเลียนแบบนะครับ ก็ตอนนี้นะครับทุกคนก็ปืนยิงปลาก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับทุกคนนี่ ก็ใช้งบแค่ศูนย์บาทนะครับทุกคนก็ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับทุกคนนี่ โอ้โห งบศูนย์บาทนะครับทุกคนหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับนี่ดู นี่นะครับโอ้โหสภาพนี่สวยเลยนะครับทุกคนนี่ ดู นี่นะครับทุกคน ก็ผมทำปืนอันนี้ไว้นะครับทุกคนก็ยังไม่ได้ใช้นะครับก็ช่วงนี้ก็ฝนตกอยู่นะครับทุกคนก็น้ำขุ่นๆนะครับทุกคนก็ เวลาน้ำใสเมื่อไหร่นะครับผมก็จะไปลองยิงให้ทุกคนดูนะครับว่าจะได้ตัวอย่างที่ผมพูดไหมนะครับทุกคน ผมว่าไม่น่าจะพลาดนะครับทุกคนแบบนี้ ได้แน่นอนนะครับทุกคนขอแค่น้ำใสนะครับ โอเคนะครับทุกคนถ้าน้ำใสเมื่อไหร่ก็เจอกันนะครับทุกคน ก็คลิปนี้ก็ผม อยากจะฝากทุกคนกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าผมก็จะทำคลิปอื่นๆให้ทุกคนได้ดูอีกนะครับผมนี่ดู